ทุกคนครับ Cloud และ Data Center เป็นเทรนด์ที่มาแรงมาก ๆ ในยุคนี้ครับ เพราะไม่ใช่แค่เทรนด์ชั่วคราว แต่ว่าจะเป็นเทรนด์ที่จะมาเปลี่ยนโลกทั้งใบ เปลี่ยนทั้งชีวิตประจำวันของพวกเรา พร้อม ๆ กับเปลี่ยนโลกธุรกิจด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนมหาศาลในระยะยาวให้กับนักลงทุนอย่างพวกเราด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้ผมก็เลยชวนเพื่อนนั้นมาทำความรู้จักกับบริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ INET นั่นเองครับ เป็นผู้นำด้านการให้บริการ Cloud และ Digital Platform แบบครบวงจรของประเทศไทย คำถามก็คือว่าแล้วธุรกิจนี้มีโอกาสเติบโตมากแค่ไหน และทำไมผู้บริหาร INET ถึงกำลังเปลี่ยนยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ มุ่งสู่การเป็นผู้นำให้บริการแพลตฟอร์ม Service Provider ซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่จะช่วยสร้างการเติบโตไปพร้อมกับเทรนด์เทคโนโลยีในระดับโลก และจะสามารถตอบโจทย์ให้กับผู้ถือหุ้นได้อย่างไรบ้าง อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ชวนผู้ลงทุนนั้นมาวิเคราะห์ทำความเข้าใจและหาโอกาสในการลงทุนกันนะครับ บริษัทอินเทอร์เน็ตประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ INET นั้นเป็นบริษัทที่มีบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ในการขับเคลื่อนวงการเทคโนโลยีของประเทศไทย ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แล้วนะครับ โดย INET นั้นเป็นบริษัทแรกที่ให้บริการ internet เชิงพาณิชย์ของประเทศไทย มีบทบาทที่สำคัญมากมาตั้งแต่ในยุคที่เริ่มมีการใช้งาน internet สู่การให้บริการโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลในปัจจุบัน และเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ยุค AI ในอนาคต ข้อสังเกตก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาทาง INET นั้นทำรายได้มากกว่า สองพัน ล้านบาททำให้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ซี ที แบบครบวงจรของประเทศไทยครับ โดยมีบริษัทในเครือหลายแห่งด้วยกันที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีดิจิทัลตามภาพที่เห็นอยู่นี้เลยนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่าทาง INET ยังมีการจัดตั้ง Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ INET หรือ INET REIT ซึ่งถือว่าเป็นกอง Trust กองแรกและกองเดียวในประเทศไทยที่เข้าลงทุนโดยตรงในทรัพย์สินประเภทศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือว่า Data Center ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการรองรับการเติบโตของข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้น และการจัดเก็บข้อมูลที่สำคัญที่มีโอกาสเติบโตในอนาคตสูง และยังช่วยสร้างกระแสเงินสดสม่ำเสมอให้กับทาง INET ได้อีกด้วยนะครับ และเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนั้นได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ผมชวนเพื่อนนั้นมาดูโครงสร้างรายได้ธุรกิจกันหน่อยนะครับ เช่นว่า INET นั้นมีรายได้ส่วนใหญ่มาจากการให้บริการ Cloud Services รองลงมานะครับคือรายได้จาก Co-location หรือว่าบริการรับฝากเซิร์ฟเวอร์ขององค์กรที่ต้องการความเป็นส่วนตัวในรูปแบบต่างๆ แล้วก็รองลงไปอีกก็คือ Internet Access บริการเชื่อมต่อ internet ครับ โดยในปัจจุบันนั้นก็มีลูกค้าทั้งหมดมากกว่า สี่พัน ราย ส่วนใหญ่เป็นภาคเอกชน ซึ่งก็ไม่เหมือนกับสิ่งที่เพื่อนๆนักลงทุนหลายคนคิดกันนะครับว่าลูกค้า INET ก็น่าจะเป็นภาครัฐ ทีนี้ครับถ้าแบ่งการให้บริการตามลักษณะของธุรกิจก็สามารถแบ่งเป็น สอง ประเภท นั่นคือ หนึ่ง บริการ Infrastructure as a Service และ สอง คือบริการ Business Platform มาดูทีละกลุ่มกันนะครับ กลุ่มแรกคือ Infrastructure as a Service ก็จะแบ่งย่อยลงไปอีก สาม ส่วน นั่นคือ หนึ่ง ธุรกิจบริการ Cloud Solutions สอง บริการ INET Data Center และส่วนที่ สาม นะครับคือธุรกิจบริการ Internet Access นั่นเองครับสำหรับธุรกิจบริการ Cloud Solutions ทาง INET ก็จะมีให้บริการครอบคลุมหลายอย่างด้วยกันนะครับ เช่น Infrastructure as a Service ให้บริการพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์ โดยบริษัทพัฒนาระบบหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานนั้นไม่ต้องลงทุนเอง ส่วนที่ สอง คือธุรกิจบริการ INET Data Center ตรงนี้ก็ครอบคลุมตั้งแต่ Co-location ครับ ให้บริการรับฝากเซิร์ฟเวอร์ในพื้นที่จัดเอาไว้ และ Business Continuity Planning or Disaster รวมไปถึงตัว Recovery Center นะครับ ก็คือศูนย์สำรองข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ในปัจจุบันครับ INET นั้นเป็นเจ้าของ Data Center สาม แห่งใน สอง ทำเลที่ตั้ง นั่นคือกรุงเทพมหานคร และอีกหนึ่งแห่งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับ ที่ได้รับรองมาตรฐานระดับสากลและมีแผนที่จะขยาย ไอ ดี ซี สี่ ไปที่ภาคอีสานนะครับ โดยมีการวางคอนเซปต์ที่จะเป็น Net Zero Data Center จากพลังงานโซลาร์ฟาร์ม รวมถึงยังมี Innovation Hub ศูนย์ด้านนวัตกรรมที่เชียงใหม่ สงขลา ขอนแก่น โดยจะเป็นศูนย์กลางส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีด้วยนะครับ อีกทั้งยังร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ผ่านการจัดฝึกอบรมหลักสูตรเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างบุคลากรของประเทศ ส่วนที่ สาม นะครับคือธุรกิจบริการ Internet Access ให้บริการเชื่อมต่อ internet สำหรับภาคธุรกิจครับ มีพื้นที่ให้บริการครอบคลุมทุกจังหวัดครับ อีกทั้งยังมีการบริหาร bandwidth ให้เหมาะสมกับความต้องการของคุณลูกค้าด้วยนั่นเองครับ ถัดมาธุรกิจกลุ่มที่ สอง เรียกว่าบริการ Business Platform ก็เป็นอีกกลุ่มที่มาแรงมาก ๆ นะครับ แบ่งย่อยไปอีกหลายบริการนั่นคือธุรกิจบริการ e-transaction ครอบคลุม e-tax invoice service นะครับ เป็นบริการใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ให้บริการไปแล้วมากกว่า สามร้อย ล้าน transactions ด้วยกัน ถัดมาคือธุรกิจบริการ e-office เช่น Digital Workflow การลงนามเอกสารผ่านระบบ Digital Signature นั่นเองนะครับ หรือว่าระบบยืนยันตัวตนแล้วก็สร้างแผนผังองค์กรในรูปแบบของดิจิทัล อีกส่วนนึงคือธุรกิจบริการ e-factoring ก็เป็นบริการทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการขายหนี้สิน และบริการ INET ซี เอ หรือว่าการออกใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์ขยายสู่ลูกค้าใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ กินส่วนแบ่งการตลาดกว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บริการที่ สอง คือ e-meeting หรือว่า One Conference ระบบ Video Conference บริการจัดเก็บบันทึกข้อมูลบน Cloud ที่มีมาตรฐานสากล One Box ระบบจัดการไฟล์ข้อมูลอย่างเป็นระบบและปลอดภัย นี่คือภาพรวมธุรกิจของ INET นะครับ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้ INET นำจุดเด่นการเป็นผู้พัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อความมั่นคงของประเทศ มาเปิดเกมรุกขยายฐานธุรกิจสู่การเป็นผู้นำให้บริการ Platform Service Provider อย่างครบวงจรนะครับ โดยจะขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ผ่าน AI เพื่อเป็นการเชื่อมต่อ แล้วก็สร้างการเติบโตร่วมกับทุกภาคส่วนด้วยกัน เช่น นำข้อมูลที่กระจัดกระจายมาขึ้นตัวแพลตฟอร์มให้สำเร็จ ก็จะทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลนั้นแม่นยำมากยิ่งขึ้น วิเคราะห์ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ก็จะมีการทำ dashboard หรือว่า scoring ต่างๆ ให้กับหน่วยงานที่ต้องการบริหารได้เร็วมากยิ่งขึ้น ทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หรือทำธุรกิจให้กับลูกค้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เป็นแพลตฟอร์มด้านข้อมูลทางสุขภาพ โดยร่วมมือกับภาครัฐ พัฒนาหมอพร้อม คาดการณ์นะครับว่าปีนี้ทั้งประเทศจะเข้า Smart Hospital สี่จุดศูนย์ ไม่ใช่แค่นี้ครับ ล่าสุดยังมีบริการ Security on Cloud หรือว่า CoSert ซึ่งก็เป็นบริการด้าน Cyber Security ที่ INET พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้บริการกับลูกค้า และก็ยังมีโอกาสขยายการให้บริการไปยังกลุ่มโรงพยาบาลภาครัฐทั่วประเทศ ผ่านการทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขครับเพราะอย่างที่เราติดตามข่าวกันนะครับ ก็เห็นว่าโรงพยาบาลต่างจังหวัดโดนแฮ็กข้อมูลสำคัญ หรือว่าโดนโจมตีทางไซเบอร์ที่ใช้ไวรัสเรียกค่าไถ่หรือที่เรียกว่า ransomware ถ้าระบบเจอข้อมูลแปลกๆ ก็จะ alert เตือนนะครับว่ากำลังจะโดนแฮ็กทำให้สามารถแก้ไขได้ทันเวลา ก็เป็นบริการ Cyber Security Solutions ที่มีประสิทธิภาพในราคาที่ย่อมเยาทำให้โรงพยาบาลนั้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับทางนี้ในปัจจุบัน INET ให้บริการ CoSert ให้กับโรงพยาบาลภาครัฐทั่วประเทศแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งจาก เก้าร้อยสอง แห่ง และคาดว่าทั้งปี INET จะให้บริการมากถึง หกร้อย แห่ง โรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริการที่ทาง INET จะให้ความสำคัญในครึ่งปีหลังนี้ เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานด้าน Cyber Security นะครับส่วนที่ร่วมมือกับภาคเอกชนในด้านอื่นก็จะมีทั้งด้านการศึกษา ด้าน e-commerce ด้านโรงงาน รวมไปถึง local business ธุรกิจท้องถิ่น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ถือว่าเป็น new S curve ในการสร้างการเติบโตได้อีกเยอะมากในอนาคต เอาละครับ พอจะเห็นภาพรวมธุรกิจของ INET กันแล้ว ผมชวนเพื่อนนั้นมาวิเคราะห์จุดเด่นกันหน่อยครับ ผมมองว่า INET นั้นทำธุรกิจในอุตสาหกรรมที่ถูกที่และถูกเวลาครับ เป็นธุรกิจที่ตอนนี้เนื้อหอมมากๆ เพราะเราอยู่ในยุคที่มีการใช้เทคโนโลยีกันเยอะมาก ทำให้ธุรกิจนี้มีมูลค่าอุตสาหกรรมที่สูง และก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากเลยนะครับ ซึ่งในแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจของโลกและก็ของไทยเองมีความผันผวนมาก แต่ว่าธุรกิจ Data Center แล้วก็ Cloud ก็ถือว่าเป็นธุรกิจหลักของ INET ก็ยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง และจากการวิจัยทางการตลาดแบบอิสระที่จะทำโดยบริษัท Merlin Solutions International จำกัดนั้นก็พบอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าธุรกิจศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือว่า Data Center มีมูลค่าตลาดรวม สองพันเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคาดการณ์นะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มูลค่าตลาดรวมธุรกิจ Data Center ในประเทศไทย ก็จะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนการให้บริการ Cloud แก่ลูกค้าผ่านระบบ internet Public Cloud ในประเทศไทย มีมูลค่าตลาดรวม เก้าร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งคาดการณ์นะครับว่าจะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ย สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยปัจจัยหลักจากการพัฒนาก็มาจากเทคโนโลยีไร้สายการเชื่อมต่อและการเข้าถึงอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านระบบ internet อย่างแพร่หลาย และการทำงานระยะไกล เช่นการวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ การรับส่งข้อมูลผ่านระบบภาพและเสียงสตรีมมิ่งเป็นต้นนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากนโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล การสร้างเมืองอัจฉริยะ และการขยายพื้นที่ให้บริการ ห้าจี ส่งผลทำให้ความต้องการใช้ระบบเชื่อมต่อต่างๆนั้น เติบโตอย่างก้าวกระโดด นี่ยังไม่นับด้วยนะครับว่าตอนนี้ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ต่างก็เดินหน้าปรับตัวสู่การเป็น Digital Transformation ผ่านการขับเคลื่อนด้วยข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อที่จะทำการวิเคราะห์ คาดการณ์และบริหารจัดการ ตรงนี้ก็สอดคล้องกับ Gartner เองนะครับที่มีการวิเคราะห์ว่าตลาด Digital Transformation จะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญทำให้ธุรกิจ Cloud Service Data Center ไอ ที Services ก็จะสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้อีกมาก ซึ่งนั่นเป็นโอกาสการเติบโตของ INET เช่นเดียวกันครับ INET นั้นทำธุรกิจด้านโครงสร้างพื้นฐานด้าน ไอ ซี ที มาเกือบ สามสิบ ปี ก็ทำให้มีประสบการณ์ที่สูงมาก ๆ นะครับ ได้รับการจัดอันดับจากผลสำรวจระดับโลกให้เป็นบริษัทไทยที่ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานด้าน Cloud Infrastructure และ Digital Platform อันดับที่ หนึ่งสำหรับธุรกิจที่ต้องการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล และเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจครับ และที่สำคัญก็คือว่าทาง INET เองก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีฐานของคนไทย ด้าน Open Source Cloud ด้วยมาตรฐานระดับสากลผ่านบริษัทลูกนะครับ นั่นคือบริษัท Open Landscape จำกัดมหาชน เปิดพื้นที่ให้กับคุณลูกค้านั้นกลับมาใช้เทคโนโลยีไทยครับ เหตุผลเพราะผู้บริหาร INET นั้นก็มุ่งมั่นพัฒนาบริการที่จะมาทดแทนการใช้งาน license จากต่างประเทศที่ปรับขึ้นราคาอย่างต่อเนื่อง ข้อดีของลูกค้าก็คือว่าการใช้งานที่ปลอดภัย เสถียรแล้วก็สามารถดูแลผู้ให้บริการภายในประเทศได้ดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าทีมนั้นสามารถติดต่อสื่อสารได้รวดเร็ว และสะดวกกว่า global cloud ระดับโลก ด้วยราคาที่เหมาะสมครับ ส่วนข้อดีอีกมุมหนึ่งก็คือ INET นั้นลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีเป็นของตัวเอง แล้วก็มีโมเดล partner ร่วมกับบริษัทซอฟต์แวร์ของไทยครับ ใช้ Open Source ไทย เงินทองก็ไม่รั่วไหลไปที่ต่างประเทศนะครับ ในขณะเดียวกัน INET จะจ่ายต้นทุนน้อยลง โดย INET จะลดราคาเพื่อให้ลูกค้านั้นได้ต้นทุนที่ถูกลง หลังจากนั้นประเทศไทยก็จะมีอำนาจในการต่อรองเรื่อง Hypervisor มากยิ่งขึ้นครับ และถ้ายิ่งใช้บริการเยอะทางบริษัทลูกก็จะยิ่งเก่ง และทำให้ประเทศมี Hypervisor ของคนไทยให้คนไทยได้ใช้ครับทำให้ลดการพึ่งพาการใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศ และก็ยังช่วยรองรับบริการพัฒนาแพลตฟอร์มที่สำคัญต่างๆ ของรัฐบาล สร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีให้กับประเทศได้อีกทางด้วยนั่นเองครับ แผนการเติบโตของ INET ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานั่นคือการเปลี่ยนตัวเองจาก Data Center Service แบบพื้นฐาน ที่เน้นเพียงแค่ Co-location เป็นหลัก ปรับมาสู่การให้บริการ Cloud Service ที่มีการเติบโตและมูลค่าเพิ่มมากกว่า ซึ่งถือว่าสำเร็จแล้ว แต่ว่าผู้บริหารไม่หยุดนิ่งนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ว่าตอนนี้ INET ขยายฐานธุรกิจสู่การเป็นผู้นำให้บริการแพลตฟอร์ม Service Provider อย่างครบวงจร นั่นก็แปลว่าผู้บริหารมองเกมใหม่แล้วนะครับว่าในระยะถัดไปกลยุทธ์การเติบโตของ INET ก็จะเข้าสู่เฟสใหม่ นี่คือการปรับตัวไปเป็น Digital Transformation Platform หรือว่าต่อยอดจากบริการ Cloud Service ไปสู่การร่วมลงทุนกับคู่ค้าในบริษัทลูกเพื่อสร้างโมเดลใหม่ๆครับ โดยใช้ Infrastructure ด้าน Cloud ของ INET เพื่อต่อยอดโอกาสในการเติบโต ซึ่งอยู่ในช่วงของ Roadmap ที่ผู้บริหารได้วางเอาไว้ล่วงหน้ามาเกือบ สิบ ปีแล้วนะครับ ผมชอบโมเดลนี้มากนะครับ เพราะเท่ากับว่า หนึ่ง บริษัทใหม่ที่ทำธุรกิจในช่วงแรกก็จะเริ่มใช้งาน Cloud และก็ Infrastructure ของ INET โดยที่โดยไม่ได้มีต้นทุนมากมายนัก เพื่อที่จะให้สามารถแข่งขันได้ จากนั้น INET ก็จะเริ่มได้ประโยชน์เมื่อธุรกิจเติบโต และเริ่มมีรายได้จากลูกค้า โดย INET ก็จะได้รายได้ Cloud และอื่นๆ และก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นด้วยบางส่วนสร้างรายได้สม่ำเสมอเป็นแบบ recurring ในระยะยาวนะครับและนอกจากนี้ทาง INET ก็จะได้มูลค่าเพิ่มเมื่อบริษัทลูกดังกล่าวนั้นเติบโต และเข้าไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยได้สำเร็จ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นจุดเด่นข้อถัดไปครับ เสน่ห์อีกด้านหนึ่งของ INET นั่นก็คือการเข้าไปลงทุนในบริษัทกว่า สี่สิบ บริษัท เช่นผู้ให้บริการ e-tax ซี เอ เป็นต้นนะครับเท่ากับว่าลูกค้าของ INET ก็จะสามารถจะเข้าสู่เทคโนโลยีของบริษัทลูกได้ในต้นทุนที่ต่ำแล้วก็เร็วมากขึ้นทำให้การ transform นั้นก็จะเร็ว และแน่นอนนะครับว่าถ้าตลาดเติบโตก็จะยิ่งทำให้ INET นั้นเติบโตได้เช่นกัน และมีโอกาสที่จะผลักดันให้บริษัทลูกนั้นเข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เหมือนที่เคยทำสำเร็จมาก่อนหน้านี้กับ NetBay นะครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับ INET ได้อีกทางหนึ่งด้วยนั่นเอง จุดเด่นถัดมาของ INET นั่นคือการที่มีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นหน่วยงานภาครัฐ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้แก่ สวทช แล้วก็ เอ็น ที ทำให้มีความมั่นคงและมีความน่าเชื่อถือ และการที่โครงสร้างผู้ถือหุ้นใหญ่นั้นเป็นหน่วยงานรัฐ ผมก็มองนะครับว่าน่าจะมีโอกาสช่วยทำ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานภาครัฐที่ INET นั้นสามารถเข้าไปช่วยทำ Digital Transformation ให้ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะรองรับบริการพัฒนาแพลตฟอร์มที่สำคัญต่างๆของรัฐบาลทำให้เป็นโอกาสในการเติบโตได้อีกมหาศาลเลยทีเดียวครับ จุดที่น่าสนใจคือ INET นั้นสามารถทำผลประกอบการได้ดีต่อเนื่องครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจต่อยอดการเติบโตมาโดยตลอด รายได้ก็เติบโตต่อเนื่องครับ ท่ามกลางเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนสูง ในขณะที่สามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ดี ก็ทำให้ทั้งกำไรสุทธิและก็อัตรากำไรสุทธิเองก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถและวิสัยทัศน์ของผู้บริหารได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้คือจุดแข็งและกลยุทธ์เชิงรุกที่ INET ก็จะนำไปต่อยอดโอกาสเติบโตในอนาคตนั่นคือในมิติของปัจจัยพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าว่าเปรียบเทียบกับการที่ราคาหุ้นในตลาดถอยลงมาตามภาวะตลาดนะครับ ก็เลยทำให้ valuation ของหุ้น INET นั้นเริ่มอยู่ในจุดที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น และถึงแม้ว่าจะมีความน่าสนใจมาก แต่ว่าแน่นอนครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง อย่างไรก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนนะครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe กันนะครับ และตอนนี้เรามี TikTok ยังไงก็ไป follow กันด้วยครับ นี่คือ อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ